สวัสดีครับผม พบกับเราสีดอกเงินช้างตัวลายนะครับ หรือช้างด่างนะครับผม วันนี้เราก็มาพาน้องโบไปเข้าหลักนะครับ อาบน้ำกินข้าว <laughs> อาบน้ำกินหญ้านะครับผม ที่เดินทางมาพร้อมแม่พังนะครับ เราถูกปางเทนะครับผม ที่เขาไม่จ่ายค่ารถ แล้วก็ไม่มีบ้านให้อยู่นะครับ ซึ่งไม่มีบ้านให้พักอาศัยเราก็อยู่ไม่ได้นะครับผม เราก็เลย น้าก็เลยให้มาพักอาศัยอยู่ที่ปางน้าก่อนนะครับ อาศัยรอหาปางอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผม นี่ควาญเขาก็ไปแก้แล้วนะครับผม น้องโบก็มีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม เพิ่งเปิดวันนี้นะครับ ฝากไปกดติดตามพังน้องโบด้วยนะครับผม น้องโบก็กินหญ้าอยู่นะครับ อยู่ร่มนี้นะครับ พังโบไม่เล่นใบอันนี้นะครับผม
ถอยมา มา มา
แล้วก็ตัดหญ้ามาให้พังกินนะครับ อยู่ใต้ร่มอะไรนะ ต้นปาล์มนะครับผม ควาญก็ไปแก้หลักนะครับ เราก็ตัดหญ้ามาไว้อย่างนี้นะครับผม เอาไว้ให้แม่พังโบกินนะครับ เราก็ทำความสะอาดหลัก พอเราเอาช้างออก เราก็ทำความสะอาดหลักนะครับผม ให้สะอาด มูลช้างเราก็ใส่ไว้ในต้นปาล์มเลยนะครับผม พังโบก็เป็นช้างรุ่นๆ นะครับ 17 ย่าง 18 ประมาณนี้นะครับผม ตัวสวยนะครับ ตัวยาวหูใหญ่ โหนกก็มีนะครับ โพง โพง โบ สวัสดีครับก่อนเร็ว
มา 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 ถอยมา มา ถอยมา มา เออ มา มา
ควาญก็เรียกไปตรงที่
ดึงโซ่
ไม่รกนะครับผม พังโบก็ดึงโซ่มาไว้ให้พ่อควาญเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นหลังนะครับ
โอ้ มา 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 มา
ก็จะเอาโซ่ขึ้นหลังพังโบนะครับ ก็เดินทางมาจากสุรินทร์มาถึงพังงาก็ 24 ชั่วโมงเต็มๆ นะครับผม ก็มาถึงก็ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ เราก็เอาแม่พังลงจากรถ แล้วก็ไปปล่อยเล่นน้ำคลองนะครับ ปล่อยเล่นน้ำคลองก็ไปคุยกัน ถูกเททั้งสองเชือกนะครับ เพราะว่า สองเชือกมาพร้อมกันนี่ค่ารถก็แพงนะครับ 60,000 คะแนนนะครับผม สองคันคันละ 30,000 คะแนนนะครับ พอถูกเทเราก็ต้องจ่ายเองนะครับเราออกเงินให้เขา แต่ยังดีนะครับเป็นรถบ้านใกล้นะครับคุยกันได้นะครับผม ไปแล้วนะครับคุยกันได้ก็ เดี๋ยวค่อยทยอยจ่ายให้เขาถ้ามีงานทำนะครับเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับเขาเข้าใจเหมือนกันนะครับผมเพราะเป็นช้างตกงานมาเรา ไม่มีเงินเราไม่มีคะแนนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเราไม่มีคะแนนเยอะขนาดนั้นนะครับ เขาก็ไม่เป็นไรให้เขาทยอยให้เขาทีละนิดก็ได้นะครับ คุยกันง่ายครับกับโชเฟอร์นะครับผม พังโบเพิ่งมาอยู่กับเราได้ประมาณ1 เดือนนะครับผม พ่อควานก็เลี้ยงแล้วช่วยดูนะครับผม นู่นพังสีดอกเงินหลบอยู่ใต้ หลังต้นไม้เห็นไหมครับนู่นตัวก็ขาวๆเหมือนต้นไม้ด้วยนะครับ มองไม่ค่อยเห็น โชคยังดีนะครับผมที่เจ้าของที่ตรงนี้ให้เรามาพักอาศัยได้เวลาไปหา ที่อยู่นะครับเราก็ไปหา 2-3 ที่นะครับเขาก็ ยังไม่ให้คำตอบนะครับผมรอดูก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็น หน้าโลนะครับผมหน้านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะครับ เขาก็ไม่อยากเบรกเหมือนกันครับ เราก็เข้าใจเขาอันนี้นะครับ พังโบกินน้ำนะครับ
เก็บมา ถอย
เอาสายเข้าปากนะครับ
เอา
พังโบก็จะกินน้ำ ในสายได้นะครับ ส่วนพังสีดอกเงินกินในสายไม่เป็นนะครับผมเราต้องถือสายแล้วก็ให้น้ำไหลใส่งวงเขานะครับผม พังสีดอกเงินนะครับ พังสีดอกเงินก็จะอยู่หลักนี้นะครับผม อยู่ร่มทั้งวันนะครับพังสีดอกเงินเราหญ้าก็เยอะนะครับตรงนี้หาง่ายนะครับผม นู่นก็มีช้างมาอีก2 เชือกนะครับ ตามตูดกันมาเลยนะครับผมก็อาศัยอยู่ด้วยกันก็ประมาณ7 เชือกนะครับ ก็ช่วยเหลือกันนะครับผม เขาก็ช่วยเราบอกหญ้าตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับร้านค้าซื้อตรงไหน ใจดีนะครับผม ไปแล้วก็ไปอาบน้ำเข้าหลักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับผม พังศรีดอกเงินเดี๋ยวพ่อควานโยนหญ้าให้พังศรีดอกเงินกินก่อนนะครับ พ่อควานยังติดดูช่วยดูพังโบนะครับผม พอช่วยดูพังโบเสร็จพ่อควานก็มาเอาแม่พังศรีดอกเงินไปอาบน้ำเหมือนกันนะครับ อาบน้ำกินน้ำนะครับ แล้วก็มาเข้าหลักตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม ตอนกลางวันแล้วก็ขี่แม่พังออกกำลังกายนะครับ ออกเดินในนี้นะครับ เดิน เดินเล่นเดินเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผม พอได้ออกกำลังกายนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับผม ที่ให้กำลังใจพวกเราสองเชือกนะครับ ที่โดนเทนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม กำลังใจสำคัญในการใช้ชีวิตนะครับผม เราก็ยังมีแรงสู้ต่อนะครับ กินน้ำในสายนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักพ่อควานนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดห้องนะครับผม เจ็ดห้องนะครับ ก็คุณแม่คุณน้าก็อยู่นี่นะครับ ลูกก็อยู่นี่เหมือนกันนะครับ ตัวเล็กก็อยู่มาด้วยนะครับ นู่นตัวเล็กอยู่นู่นนะครับ นู่น ตรงนี้ก็อยู่ไกลถนนใหญ่นะครับ ออกไปจากที่เราพักออกไปถนนใหญ่ 20 กิโลนะครับผม ตรงนี้อยู่ในป่าเลยนะครับ ช้างอยู่สบายมากนะครับผม เพราะว่าหญ้าหาง่ายนะครับผม แต่ผลไม้ก็ยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไกลนะครับ ค่าน้ำมันรถไปก็ โอ้ แพงนะครับ ไปถึงตลาดก็ประมาณ 30 โลนะครับผม ตลาดสดนะครับ ดูพังศรีดอกเงินครับ ยืนกินเท่มากนะครับผม เอาขาไขว้ด้วยนะครับเมื่อกี้ เราก็เปิดน้ำไว้ให้พังศรีดอกเงินแล้วนะครับ ในกะละมังนะครับ พังศรีดอกเงินก็จะอาบน้ำตรงกะละมังนี่นะครับ แล้วก็ขัดตัวนะครับ ขัดตัวก็แม่พังเปาะทาแป้งเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวขาวเหมือนเดิมนะครับ แม่พังโบยังกินน้ำไม่เสร็จเลยนะครับ หิวนะครับผม ดู ได้กินน้ำแล้วก็โยกขานะครับ ฝากกดติดตามพังโบด้วยนะครับผม พ่อควาญเขาก็กำลังเปิดช่องนะครับ ดู ได้กินขาดีใจนะ ได้กินน้ำดีใจนะครับ ขาโยกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพังศรีดอกเงิน แล้วก็พังโบด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ